สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันนี่ละพี่น้องมื้อนี้อากาศดีดีแดดเบิดมื้อ กะงานอดิเรกเจ๊ก้าดูสายไฟด้วยนะลูก งานอดิเรกก็คือเฮ็ดสวนนี่ล่ะบ้านข่อยเบิ่งว่าเบิ่งต้นกูดเบอร์รี่ อ๋อ look at that my gooseberry Andy Don't cut them okay บักย่อมข่อยต้นบักย่อมข่อย ระวังสายด้วยนะลูก สาย important นั่นน่ะ ไม่ใช่ Daddy ตัดไปแล้วบ่ ไอ้กากับมาซอยพอ <laughs> What do you feel?
I don't know what I put there. I, I can't see it.
Backstage <laughs> พามาเบิ่งบรรยากาศ ก่อน
Yeah, you can see a line now. You can. Can I get that? Yeah, I can see a line now.
Oh yeah, I can see it now.
Come on then, Rosie.
นะพี่น้องบรรยากาศดีดี บรรยากาศดีเจสสิก้ากะตัดอันนี้ซอยพอเดี๋ยวก็จะเพกับเขาวพี่น้องก็พามาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มาเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังกันแน่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้บรรยากาศ สวนสิสะอาดเรียบร้อยปุ้ย เรียบแลแลลายแห้งพี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งผลงาน สารมีเนาะเฮ็ดอยู่หั่นล่ะเฮ็ดแต่สวน ข่อยก็ เมื่อยหมอยซอยแหลมพี่น้องข่อยนะ จะเป็นอีหยังเมื่อยเมื่อย เดี๋ยวสิไปเฝ้าสู่ฟัง อิหยังคือเมื่อยหมอยซอยแหลมเป็นบ้าอีหยังกันเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินอะไร กินเค้กเหรอ อร่อยไหม <laughs> เมื่อยหมอยซอยแหลมบอกพี่อีหยังบอกพี่น้องเจ้าข่อยเป็นอีหยังกันยังวะ สงสัยเป็นฮอร์โมนฮอร์โมนนี่ล่ะที่เขาว่าบ่จัก เป็นเมื่อยบ่เศร้าเนาะ เป็นเมื่อยบ่เศร้า แบบว่าอัน หลังจากที่กินยาเนาะหลังจากที่กินยาของอันฮอร์โมนไปเนาะ กลางคืนก็ลุกขึ้นมาเอ่อเทื่อหนึ่งพี่น้องเทื่อหนึ่งก็คือ อ่าหูเมื่อเทื่อหนึ่งเนาะเกือบสิแจ้งแล้วล่ะ แจ้งแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ตีสี่มันก็แจ้งอะนะ ตีสี่มันก็แจ้งแล้วมันก็เลยอัน ตื่นมาก็ไปนอนได้คราวหนึ่งก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นว่าซั่นซะ ก็เป็นจังซี่ล่ะหึ เนาะ โอเค เครื่องรับเครื่องตื่นมาซั่นซะพี่น้องหลังจากไปนอนก็ก็ถือว่าดีอยู่ดีดีกว่าตะกี้เนาะตะกี้อะตื่นมื้อคืนหนึ่งหาเทื่อคือข้อยเว้าสู่ฟังก็ถือว่าดีอยู่ก็แต่ว่ากลางเว็นมามันเมื่อยพี่น้อง ไอ้โรคอันนี้มันก็แปลกอีหลีในโรคผู้เฒ่านี่แหมโรควัยชราวัยทองนี่แหม เป็นไม่เมื่อยไม่หมอยจังไดบอกบ่ถือ มันคืออยากนอนอีกนอนน่ะนะ <laughs> คืออยากนอนเว้นน่ะนะพี่น้อง แต่ว่าอั่นก็บ่อยากไปนอนเขาเป็นเป็นคนบ่ค่อยมักนอนปานใดนะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็สิพยายามไปนอนเพราะว่าคันร่างกายเราต้องการเราก็ต้องไปผ่านไปนอนเนาะไปนอนก็ได้เทื่อละงีบ งีบหนึ่งเนาะตอนนี้เขากำลังสิเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เขาบ่เคยกินดอกอันมันฝรั่งสีนี่มันสิไปแซ่บสินัวบ่บุ ไอ้เราซื้อมาแหม เขาเอิ้น potato อิหยังล่ะ อ่า potato อันนี้ล่ะ ลองกินเบิ่ง มื้อเช้านี้ หลังจากหลังจากข้อยตื่นแล้วข้อยก็อั่น ไอ้ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวแล้วเนาะก็ไอ้เก็บที่นงที่นอนแล้วข้อยก็ลงมากะล่าง มาเฮ็ดกับข้าวให้แมทธิวเลิกแล้วข้อยก็เลยเปิด ข้อยก็เลยเปิดอัน อันเอ็นข่าวเบิ่งข่าวว่าซั่นซะพี่น้อง ไปพ้อข่าวอยู่ข่าวหนึ่งเนาะ <laughs> หัวมันซะดอก <laughs> สาวใหญ่เพิ่นว่า อันให้ ให้ให้เบิ่ง สาวใหญ่โรคจิตให้หมาเลียหมีพี่น้อง <laughs> เว้าแล้วก็เป็นตาอยากหัวเนาะโอ้ยคนอุบาทว์สาซั่วจั่งซี้ก็มีอยู่เนาะพี่น้อง แม่นเฮ็ดไปทั่วไปทีบแต่อยากอายข้อยเว้าข้อยก็ยังอยากอายเว้าแหม เป็นหาย ให้เรียกว่าพ่อแถมยังเอามาออกสื่ออีก <laughs> แถม แถมยังมาถ่ายรูปออกสื่ออีกมันอุบาทว์สาซั่วแฮงเด้พี่น้องเอ้ย กะละนาย <laughs> โอ้กะละนายความเฮ็ดคนน้อคนจั่งซี้ล่ะเขาเอิ้นว่าคน ให้ไปทั่วไปทีบบ่เยอะย้านพ่อแม่พี่น้องอยากอายบ่น้อพี่น้อง เกิดมาตั้งเทื่อก็สิมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ มีคนรู้จักอยู่นั่นตั่วสิไปเฮ็ดจั่งซั้นสิบ่อายเขาติ สร้างเฮ็ดสร้างเฮ็ดไปทั่วไปทีบเนาะ เว้าแล้วก็ขนคิงลุก <laughs> เว้าแล้วก็ขนคิงลุกพี่น้องผู้ใดได้ไอ้เบิ่งแหน่พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งข่าวนั่นแหน่ข้อยเห็นแล้วข้อยก็โอ๊ย เป็นตาหน่าย คนหยัง เกิดมาเสียชาติเกิดแท้ๆซ้ำบ่เกิดมาเป็นหมาซะเนาะอือให้ว่าซะเถาะ ถ้าเงิดหลาย ช่วงนี้เขาบ่ได้อยากเบิ่งข่าวอิหยังล่ะพี่น้อง เขาก็อยากรีแลกซ์สมองข้อยเนาะเบิ่งแต่ข่าวอั่นตายแล้วข้อยก็เมื่อย ข้อยก็เมื่อยนำข้อยบ่รู้ว่ามันสิสิ้นสุดหม้องใดเดะโรคโรคอันนี้แหม โรคระบาดเทื่อนี้เนาะพี่น้องมันเป็น บ่รู้ว่ามันสิสิ้นสุดหม้องใดนะ ตื่นมามื้อใดก็บ่ว่าสิลดลงอะนะ เห็นแต่เมืองไทยล่ะลดลงข้อยก็เลยดีใจนำอยู่โอ๊ย ถึงสิอั่นเศรษฐกิจบ่ดีก็สร้างหัวมันน่ะนะพี่น้องอย่างขี้ร้ายมันก็บ่มีโรคระบาด คนบ่ตายหลายว่าซั่นซะ อยู่นี่อันแถวทางยุโรปนี่เนาะ มีแต่นับขึ้นไปเรื่อยพี่น้องมีแต่นับขึ้นไปเรื่อยบ่มีมื้อสินับลงเนาะ เมืองไทยเฮาข้อยก็เห็นข่าวตื่นมาข้อยได้เห็นข่าวว่าดีใจว่าซั่น บ่มีคนติดเชื้อในอันนั่นจังหวัดอุบลมา สองสาม มื้อแล้วว่ะโอ้ก็ดีแท้นะคือพี่น้อง มันเป็นตาดีใจแท้เดะมันมันแบบว่าอัน ถึงอัน ถึงเศรษเศรษฐกิจมันบ่ดีเฮาก็ เมืองไทยเฮาเป็น เมืองอันเกษตรกรนะอู่ข้าวอู่น้ำเนาะไอ้พวก ไอ้ท่องทงท่องเที่ยวบ่ได้ก็สร้างหัวมันพี่น้องว่าแต่เอาชีวิต เฮาให้มันได้นะอย่าฟ้าวไปเปิดประเทศ เอามันก็เป็นแนวนี้ อย่าฟ้าวไปเปิดประเทศน่ะนะพี่น้องสร้างมันน่ะนะเอาแต่คน ว่าแต่คนนั่นประเทศมัน ยังมีชีวิตอยู่น่ะพี่น้อง บ่ตายก็หาเอาใหม่ได้นะเงินน่ะนะ ข้อยก็หวังว่า อันมันสิเบิดไปไวๆเนาะเพราะว่ามันก็บ่จักพันเองเนาะคนไทยเฮา ช่วยกันเบิ่งนะ บ่คิดเบิ่งแล้วนะคนไทยเฮานี่ ไอ้มีอิหยังล่ะพระสยามเทวาธิราชปกปกปกปักรักษาประเทศไทยดีแท้ๆเด้พี่น้อง ดีแฮงเพราะว่า ไอ้เวลาสิเกิดหยังขึ้นเพิ่นก็ปกปักรักษาเนาะดีเด้พี่น้องผู้ใดอัน อยู่เมืองไทยตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีแฮงเนาะโอกาส โอกาสสิ มีชีวิตรอดหรือว่าโอกาสที่เชื้อมันสิบ่ลุกลามมันก็หลาย หลายกว่าทางอยู่อยู่พี้นะอากาศมันก็บ่คือกันนำเนาะคือ <laughs> ท่านผู้ชมเขียนคอมเมนต์คอมเมนต์มาว่า เชื้อโรคมันถูกแดดมันก็ตายซักแงกๆแล้วเพิ่นว่าโอ้ยก็แม่นความอีหลีมันร้อนเนาะพี่น้อง โรคนี่มันเข้ากับโรคหวัดแม่นบ่โรคก็ส่ำโรคหวัด คือเขาเว้าให้ฟังแหละเนาะ ซักแงกๆๆๆๆเนาะพี่น้อง สิทอดเอาบ่หรือสิอั่น สิทอดเอาหรือสิต้มเอาฮึ ทอดเอาก็ดีได้น่ะมันสิแซ่บบ่ฮึ มันสิเป็นรสชาติจั่งใดบัดนี้ Baking boiling breaking mashing roasting เฮ็ดได้เบิดว่าซั่นซะ Grate potatoes for boiling baking mashing roasting โอ้เฮ็ดได้เบิดว่าซั่นซะ มันคือสีแดงล่ะข้อยละงึดข้อยกำลังปอกมันอยู่พี่น้อง ปอกไปนำก็เว้าไปนำนี่ล่ะข้อยบ่ได้ อันนั้นเนาะโอ้แล้วก็สิมา แล้วก็สิมารายงานนำแหน่พี่น้อง ตอนนี้เชื้อโรคเชื้อรามันไปฮอดไสแหน่แล้วเป็นหยังก็คือดีใจว่าคนไทยบ่บ่บ่ได้มีคนติดเชื้อหลายเนาะ ประเทศอังกฤษน่ะแสนล่ะพี่น้องเขาข้อยบอกวางซอเสมอเนาะว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นฮอดแสนเนาะเมื่อวานนี่บอกข้อยว่า เดี๋ยวมันก็ฮอดแสนเนาะมื้อนี้ก็แสนอีหลีพี่น้อง มื้อนี้น่ะหนึ่งแสน สามพันเก้าสิบสาม คนพี่น้องติดแล้วนะแสนนะพี่น้องเบิ่ง ข้อยบ่เห็นเลยว่ามันสิมีทีท่าว่ามันสิมันมีทีท่าว่ามันสิ ลดลงเลยเนาะที่ข้อยบอกให้ฟัง ไม่มีทีท่าเลยว่ามันสิลดลงนะพี่น้อง มีแต่ขึ้นหน้าปานสิวอรวด มีแต่ขึ้นไปเรื่อยนะ ปานนี้อัน ทางอเมริกาแห่งหลายหกแสนเจ็ด ป้าติโถติดเชื้อหกแสนเจ็ด เฉพาะอันบอกอเมริกาก่อนเนาะเฉพาะหมู่ว่าไอ้คนติดเพิ่มมันบ่ สองหมื่นสองพันสี่สิบสี่ สี่ร้อยสี่สิบสาม คนพี่น้องติดเพิ่มเมื่อวาน เมื่อวานก็กับมืออันเข้ายอดยอดอันนี้ของของ ของมื้อเช้านี่เนาะของมื้อวานนี่ ของมื้อนี้เขายังบ่ออก ของมื้อนี้ก็สิเป็นของมื้ออื่นน่ะนะพี่น้อง แล้วก็เสียชีวิตอเมริกาน่ะ สามหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสาม คน แล้วก็
Mummy, how do you open the lawnmower thing?
ฮะ
You know the thing on the lawnmower? Do you open it?
ทำไม โอ้ open อย่างนั้นถาม daddy สิลูก
How do you?
แล้ว daddy ถาม daddy ก็ได้นี่
Yeah, but you, what's the point? I'm you're right here. How do you open it? You've emptied it. Have you emptied it before?
ก็เอามาเทใส่ไง
Yeah, I know, but how?
<laughs> เอาไปเดี๋ยวแม่ไปสอน มาสู่ ไม่อยากมืออยากตีนคือเก่า
How do you open it? Can you open it?
โอ้ก็ดึงออกตัวลูก
How? Pull it.
ก็เทลงไปเลยเทลงไป เลย
It wasn't coming out.
ซิกมันลูกซิกมันเออ
But it's just going everywhere. See? Do I just shake it?
อืม
Can you not open the side?
ยังกับบ่แล้วแม่มึงเนาะสู
Bye.
เขาบอกหัวใส่ละ นี่ล่ะกิจวัตรประจำวันข่อยพี่น้อง เฮ็ดอันนี้พอแล้วแล้วคือเอาไปเฮ็ดอันนั้นอยู่สิล่ะ แต่มื้อนี้โชคดีแน่บ่ได้ละไอซักผ้าบ่มีผ้าสิซักนะซักเบิดเมื่อวานนี่ ซักดูแลกับเปลืองน้ำเปลืองไฟพี่น้องเอ้ย เอ้าฮอดเว้าฮอดใส่แล้วเนาะ ตายตายอันตายเมื่อวานนี่เนาะของอเมริกา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า คน ประเทศอังกฤษก็ติดเชื้อหนึ่ง หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อย เก้าเอ้ย หนึ่งแสนสามพันเก้าสิบสาม คนเนาะแล้วก็ติดเพิ่มเมื่อวานนี้ สี่พันหกร้อยสิบเจ็ด คน แล้วก็คนตายสะสมพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนตายหลายแห่งพี่น้องคนอังกฤษ อันนี้บ่ได้ร่วมตายอยู่บ้านนำเด้พี่น้อง บ่ได้ร่วมตายอยู่บ้านนำแล้วก็ตายเมื่อวานนี้ไอ้ แปดร้อยหกสิบเอ็ด คนพี่น้อง ไอ้ตายเมื่อวานนี้ นี่ล่ะโอ้ยข่อยก็ยังว่าโอ้ยมันจะไปสิ้นสุดหม่องใด บ่ฮู้ว่ามันสิไปสิ้นสุดหม่องใดนะพี่น้อง ปอกแล้วล่ะข่อยก็สิมาหั่นเอามาหั่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำแหน่ หั่นจังซี่พี่น้อง แม่ย่าเราให้หั่นปกติเฮาเราให้หั่นจังซี่แต่ว่ามันใหญ่โพดข่อยสิหั่นเป็นสาม สามท่อน เอาเป็นสามท่อนแบบจังซี่ <coughs> มันสิหลายโพดอยู่บ่ฮะกินอาหารไทยมาหลายมื้อนะมากินอาหารฝรั่งแหน่เขาก็สิอบหมูกับมันฝรั่งนี่ล่ะกับผัก เอาง่ายๆภาษาซ้ำนี่นะเดี๋ยว ตอนนี้ข่อยก็เอาไปล้างพี่น้องเอาไปล้างแล้วก็ไปต้ม ต้มจักห้าหกนาทีพี่น้องให้มันแบบ ให้มันทั้งนอกสุกแต่ว่าข้างในยังบ่สุกนะแล้วก็ไปอบต่อให้มันกรอบๆส่วนมากเขาก็บ่ได้ professional หรอกพี่น้อง <laughs> ข้อยก็เฮ็ดตามตามอำเภอข่อยนะเฮ็ดไปทั่วนะเฮ็ดจังไดก็ได้นะว่าแต่เขากินเขากินง่ายโอ้ยจาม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 เฮ้ยเขาบอกว่าจามแล้วพอเขาจามแล้วใส่กระดาษทิชชู่แล้วเขาก็ต้องมาล้างมือพี่น้องเอากระดาษทิชชู่ไปทิ่ม <coughs> นี่ล่ะจามฟิบจามฝ้าอยู่จะเป็นโรคโคลาโคลาน้ำเขาบ่จ๊ะโรคข้อยควิดอืมแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าคันสมมติว่าเฮาอั่นจามบ่เอาหยังปิดปากสิมันก็สิกระเด็นไปทั่วแม่นบ่บ่เทื่อนี่ค่ะสมมุติว่าเฮาจามใส่มือจังซี่เฮาก็ไปจับนั่นจับนี่จังซี่นะเขาบอกว่าให้จามใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ไปทิ่มแล้วก็มาล้างมือ <laughs> ก็เฮ็ดตามอยู่ได้พี่น้อง <coughs> อ่าข้อยก็สิกินหยังมื้อนี้ข้อยก็สิกินนี่ล่ะหมูสันใน หมูสันในราคาขึ้นละพี่น้องแต่กี้มันเอ้ยเจ็ดปอนด์เก้าสิบเก้าตอนนี้มันเอ้ยเอ่อหกปอนด์เก้าสิบเก้านะหกปอนด์จังซี่เนาะตอนนี้ราคามันอยู่ที่เจ็ดปอนด์ห้าสิบหกเจ็ดปอนด์เป็นเท่าใดก็คูณเอาสี่สิบสี่สิบคูณเจ็ดสี่เจ็ดเท่าใดสามสิบสองบ่พี่น้อง <laughs> ตกคณิต ตกคณิตอังกฤษ ตกคณิตอังกฤษทุกวิชาอากาศดีดีคันแม่นอันคันแม่นอ่าอ่าอ่าหยังคันแม่นอันปกตินี่ก็สิไป car boot sale ได้มื้ออื่นโอ้เสียดายเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้ออื่นก็สิได้รายงานโอ้แม่นมื้ออื่นก็สิได้รีวิวของเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอานั่นเอานี่มาอ้างโอ้ยเสียดายเด้เสียดายพี่น้องเสียดายเสียดายปีวังหันข้อยก็ไปเที่ยวแม่นบ่ปีวังอันพศสิบเก้าเขาไปเที่ยวเมืองไทย <laughs> ปีพศสิบเก้าเขาไปเที่ยวเมืองไทยก็บ่ได้ไป car boot sale หน้าซัมเมอร์นะพี่น้องปีนี้ก็มาเป็นโรคระบาดอีกโอ้ยเสียดายดิเสียดายจริงๆอีหลีอีเหลือมื้อนี้มาจ่มโดยเฉพาะเลยมื้อนี้มื้อนี้อัน กับกับเจสสิก้าว่าสิมาเฮ็ดอันมาเฮ็ดขนมกินพี่น้องจักสิอุปกรณ์จักสิครบครันบ่บุนี่เขาก็สิเอาไปอบเด้เอาบัดนี้เอาหมูไปอบเอาหมูไปอบไปเอฟก่อนจะข้าวเอาหมูไปอบพี่น้องใส่ปาปริก้านำดีกว่าว่าใส่ปาปริก้านำดีกว่าไปอบก่อนพี่น้องอันอินเทอร์เน็ตก็จักเป็นหยังพี่น้อง อินเทอร์เน็ตก็จักเป็นอีหยังเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หยุดนะนะแบบอินเทอร์เน็ตมันหยุดนะนะพี่น้องเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ติดโอ้ยมันเกิดอีหยังขึ้นในโลกเฮานี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเอาใส่อันนั้นดีกว่าพี่น้องใส่อันนี้ก็ดีกันนั่นล่ะ
Hello.
เป็นไงบ้าง เสร็จแล้วเหรอ
I finished it. Yeah. All I did.
สนุกไหม
Not really.
เหรอ
Yeah.
ทำไมไม่ ทำไมไม่สนุก
I wasn't mowing up much. I was just I, I wasn't mowing up much.
ฮะ
I was just doing like the leftover bits, so.
จะนี้ให้เสร็จเหรอ
No, I finished it.
ทำเสร็จหมดทุกอันเลยเหรอ
Hmm?
ไอ้ตัดหมดแล้วเหรอ
Yeah. But there wasn't much to cut. I only had to go over it once and I was done.
จะทำขนมอะไรวันนี้อยากทำ ขนมอะไร
What do you want to, what can you make then?
ทำอันนั้นไหมบัวลอยไข่หวานไหม
Which one?
บัวลอยไข่หวาน
I don't know what that is.
ก็บัวลอยไข่หวานคือสิฮู้ฮู้
Okay then.
เออโอเคไปก่อนโหลดเป็นอย่างไรเนี่ยอืมคลิปนี้ก็สั้นนี่ละพี่น้อง
Oh, สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวก็สิมาจมให้ฟังอีกเนาะมื้อนี้ก็มาเว้ารายงานว่าอ่ามาบอกข่าวให้ฟังพี่น้องข่าวพี่บ้าพี่บอแล้วก็มารายงานว่ามื้อนี้คนติดหลายปานใดเนาะก็มาทักทายล่ะพี่น้องบ่ถ้าอันมีคนคิดฮอดข่อยสนอกว่าข่อยก็คิดฮอดอยู่แต่ว่าข่อยข่อยเมื่อยพี่น้องช่วงนี้ข่อยบ่ข่อยบ่เต็มร้อยนะเป็นเป็นเพลียๆเป็นเมื่อยๆเป็นคือบ่สบายล่ะบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังแน่เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าไวรัสมันหายเดี๋ยวสิไปหาหมออีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมีหยังมันดอก มีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังสวัสดีค่ะ